จากกองแกกินหรอย กินดี แต่กูกินไม่ได้ แหม หนักเหลือกูเลย พี่แรงกว่าปะ แล้วรบกันจริงกูนี่ ไม่ถูกกันเลยพี่แก้ว ไม่ถูกกันเลย ไม่ กูไม่ชอบไอ้ทอง แบงค์ แบงค์ ไอ้ทองไม่พุด อัน มึงแลทรงผมละ เย็ดแม่มอยู่มันมาบูด <laughs> แล้วเจ้าชู้ ไอ้ทองไม่พุดในประเทศไทยนี่ยกให้เขา แบบจัดปรีด อันคืนก่อนได้หญิงไปนอน แต่น้อยกลางคลอง เสียงเกวียนตูตี ตูตี
อย่าค่ะพี่ทอง อย่ากอดน้อง อย่าจูบน้อง อย่าสิคะ เดี๋ยวใครเห็นก็มันน่าเกลียด อย่าค่ะพี่ทอง อย่าค่ะ
กว่าแม่คืนเนี้ยทองได้หญิงไหนไปนอนนะ คลานกันว่าเขาลอกหมดกู สองคนเคย สองคนพิวด ซอยกาวัดสาบไม่บายใจ
อย่าค่ะพี่ทอง อย่ากอดน้อง อย่าจูบน้อง อย่าสิคะ ปิดสวิตช์ไฟก่อนสิจ๊ะพี่ทอง
คลานมึงคิดได้แค่ว่าขี้วัวทั้งตัวเนี่ยกู หันมือตกตกเลย ไอ้ทองได้หญิงไหน ได้หญิงพี่เลย เย็ดแม่มนอนหิบลูกไก่แววแรงแต่สวน
ความสุขไว้ ความสุขเข้าใจหรือเปล่า มันเป็นความสุขที่ดื่มได้
แม่มันความสุขแต่กูว่าออกลอกหมด ปิดสวิตช์ไฟ เย็ดแม่มนอนตามเกียงปง
ความสุขเข้าใจหรือเปล่า ความสุขเข้าใจหรือเปล่า อุบาทว์จริง พี่ทองกับพี่โถนี่สนุกมาก นึกก็ได้ นึกระบายใจแล้วนี่
ไอ้ทองไม่ได้ตัวแต่แรก ไอ้ทอง ไอ้ทองไม่ใช่คนธรรมดาจ้ะ ไอ้ทอง แต่แรกนี่เคยไม่รู้ประวัติไอ้ทองมารู้ไหม
พี่ทองนี่เป็นใครเนี่ยครับพี่โถ
ไอ้ทองนักฆ่าแต่แรก โอ้ย ไอ้ทองนักฆ่า ไอ้ทองนักฆ่า
มึงเหล่านั้นแหละ เหล่านั้นหลายแกกว้างแต่กูนักฆ่าอะไรกันแต่เด็ก ไอ้ต้มรูเป็นมึงว่าปะ จะเจ๊เหรอ เหล่านั้นแหละตัว
แม่มึงกินเยอะแล้วเปรตนี่กูแหละ ไอ้ทองนักฆ่า ไอ้ทองนักฆ่า ไอ้ทองเวลาแทงก็แทงหม่อม แทงหม่อม มึงจำได้ไหม เมื่อเต็มแทงคนชายตั้งเวลาน้ำชา หมองปาน คนแหลงกันตั้งคนหน้าแค่หมด ก็ว่าเพื่อ ก็ว่าดู หมองพ่อถอย หมองพ่อถอย หมองพ่อถอย
นั่นแหละ ไอ้เต้าจะเจ็บ เหล่านั้นแหละ เหล่า
เย็ดแม่มกินโยอะไรเปรตนี่ โอ้ อัน อยู่ได้ 3 เดือน ไอ้ทองแทงคนหญิงตั้งไว้แล้ว แทงคนหญิงตั้งไว้แล้ว ก็กะแม่ถอยอัน หมองปานอยู่ละ เขาแหลงกันรถมันมาดู หมองแม่ถอย หมองแม่ถอย หมองแม่ถอย
นั่นแหละ ไอ้ตาเล็กจะเจ็บเลย อะไรก็เด็กว่า ก็เด็ก
เดี๋ยวจะต้องอ่ะ เฮ้ย คนนี้กินปลิ้นนอกออกในดีคนที่
แล้วปักปลิ้นนอกออกใน ไอ้ต้มเล่งตกพีล
คำว่าหมองพ่อถอย มึงเข้าเกียร์ถอยหลังแลที
แล้วปักเข้าเกียร์ถอยหลังเลย คำว่าหมองพ่อถอยคือไม่พอ
ไอ้ยะ หมองแม่ถอย หมด ไอ้ยะ
เย็ดแม่มลงในถ้วยพัดตับกูเป็นในตัวนะ